สวัสดี FC ทุกท่านครับผมเนาะ เอามื้อนี้แอดมินเดินทางมา ห่างหายไปโดนพี่น้อง สำหรับเซียนขาดปัด แต่ว่ามาวันนี้มีทีเด็ดมาฝากพี่น้อง ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเนาะ ไปนำโตมาแล้วพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อ วันนี้เราเดินทางมาตามใกล้แล้วพี่น้อง สำหรับแนวทางเซียนขาดปัด ชุดปล่อยให้มาต่องวด ก็ตัวเลขก็ 289
298.
298 แล้วก็ 69 เนาะ ที่แน่ๆ นะพี่น้องเนาะ 289 แล้วก็ 96
69.
69 69 89 ประมาณนี้พี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขฝัน โอ้ มันฝันนั่งสมาธินั่งสวดมนต์ โตแดงจึ่งขึ่ง ลอยมา ลอยอ่องลองอ่องลองมาแม่นบ่
เห็น เห็น เห็น
ก็คือ 81 กับ 80 ม่นมองคล้องไว้ก็คือ 80 พี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ มีด่วนอีหยังกระดอกกระเดี้ยพี่น้อง มาด่วนเลย เอาขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC นี่เห็นบ่นี่ นี่ นี่ ที่เอาเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง แอดมินเอาซื้อเครื่องตัดหญ้าไว้เพิ่น เพิ่นอยากได้เนาะ ที่แอดมิน ที่ทาง FC เพิ่นร่วมฝากมาให้เพิ่น แอดมินก็เลยซื้อเครื่องตัดหญ้าให้เพิ่นพี่น้อง นี่เพิ่นอยากได้หลาย จ่มอยากได้เป็นหลายเดือนแล้ว บ่มีเครื่องทำมาหากินว่าซั่นเด้ แอดมินก็เลยเอาปัจจัยเนาะ นี่คนละนิดคนละหน่อยที่ FC เพิ่นร่วมมันเข้ามา ฝากให้ขาดปัดเขาว่าซั่น เลยไปซื้อเครื่องตัดหญ้าให้เพิ่นพี่น้อง เอาให้เพิ่นเลยเด้อนี่เด้อ ซื้อให้เลยเนาะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เพิ่นไปรับจ้างก็แล้วแต่เนาะ ก็ขอบคุณ FC เพิ่นหลายๆ เนาะ ที่ติดตามเซียนขาดปัดครับผม เอาวันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน นี่หยังนะ แต่ได้เอิ้นมานี่เป็นจังได สวัสดี FC เพิ่นได้ไปหยัง นั่นขอบคุณเพิ่นพร้อมสำหรับเครื่องตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้า FC เพิ่นให้มาคนละนิดคนละหน่อย แอดมินก็เลยบ่ได้บอกเพิ่นซ้ำดอก แอดมินเลยซื้อมาให้เลย เพราะเพิ่นว่าซื้อเครื่องตัดหญ้ามาให้แหน่ ตัดหญ้ามาให้แหน่ว่าซั่น เพิ่นสิไปตัดสวนตัดหยังเพิ่นนั่นแหละ สวนผักเพิ่นปลูกผักขาย เครื่องตัดหญ้าตายพี่น้อง หลายเครื่องอยู่ 3-4 เครื่อง มื้อเช้าโทรหาก็ว่าไปซ่อมเครื่องตัดหญ้าก็บ่ได้ แอดมินเลยบอกว่าเอาถิ่มซะสำหรับเนาะ เอามาให้เพิ่นแล้วเด้อพี่น้อง นี่กำลังสิทดลองงานอยู่นี่ เดี๋ยวปล่อยทีเด็ดก่อนว่าซั่น มีหยังแหน่บาดนี่ ที่ด่วนที่ไปรษณีย์แท้ โอ้ มีอะไรบ้าง เป็นจั่งใดเลข เป็นจั่งใดงวดนี้ เป็นแต่สามตัวแตกให้เพิ่นเนี่ย ตะกี้สิแตกดูแท้สามตัวนี่ฮะ
เดี๋ยวแตกแล้ว
สำหรับเลขลับเกาหลีเป็นจั่งใดว่าหั่น เข้า
739 เนี่ย
739 ออก 93 พี่น้อง แล้วก็ 535 เกือบไปแตกสามตัว ถ้าเป็นจับถืกเนาะ แต่ว่านี่รอดนะ โค้งสุดท้ายบ่
ไทยเขาไม่เคยที่
ฮึ ได้มาแล้วบ่
บ่ เนี่ยยังไกลมือหลายมือดอก
ที่ โอ้ ใครที่รอรับเกาหลีพี่น้อง ไม่ทำให้ผิดหวัง
แต่ว่าฝันเห็นหกตัวเดียวเลย
ฮึ
หกตัวเดียวบ้าน
เจ้าฝันจังใด
เห็นหกตัวเดียวเนาะ
เอ้า หกจังใด
เดี๋ยวเห็นหกตัวเดียวนะ
เลขหกบ่ ลอยอองลองมาบ่
มันเห็น ฝันเห็นสิมันเนี่ยนะ เห็นดิน เห็นดินนะ เห็นหกตัวเดียวนะ
เอา บ่ได้อัน 80 81 อันเด้ เป็นจังได
แต่เห็นจังซั่นแล้วแล้วเลยนะ เขาบ่จักแล้ว แต่ว่ามันคืออยู่ 81
เออ ก็เป็นลอยอองลองอองลองมา
เห็นมันเขียนไว้ เขียนไว้ละ เขียนไว้ละ 0 กับ 8 ที่เดียว 8 ที่เดียวกับ 80 น่ะ ต้องผม
81 กับ 80 วงกลมให้พร้อม ก็คือ 80
80
โอ้ พี่น้องเอ้ย เอาเป็นเลข บ่แม่นฝันนี่พี่น้อง เลข 81 กับ 80 นี่คนบ่สนใจเด้นี่ คนอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่ว่าถ้าใครชอบ 8 มีโอกาส 81 กับ 80 ในเพิ่นที่เห็น เพิ่นเห็นเขียนเขาเจ้าวงกลมไว้ 80 ให้นะ ฝากต้อน FC เพิ่นเนาะ สำหรับเลขสูตร มีตัวฟันบ่
69 เลย
ฮะ
69 เลย 69 98 นี่
6998
เดี๋ยวคำพันเดียวจะแบบมันเป่าบ่ว่ามัน
เอามันเป็นไง
99 มา 99 มันส้นกับสี่เทียนี่
โอ้ งวดนี้สูตรเก้าชนกันบ่
บอกกัน 99 ไหม 99 มันออกชนกันสี่เทียไหม
โอ้ ห่วย มันก็เลขบ่หนีไกลเด้อล่ะท่าน
เห็นไหม 99 มันชนกันสี่เทีย
ท่าน 69 ที่เจ้าว่า 696 อีหยังอะ มันก็อาจจะเป็น 9966 ก็เป็นไปได้เด้อล่ะ
บ่อะไรบ่อะไรบ่ 99 ชนกันสี่เทียนะ
ฮะ
มันออกซ้ำกัน มันก็สี่เทีย 99
โอ้ ปะโต มีแต่ 99 อ้อยต้อย
แล้วก็ต่อย 98 สองเทีย แต่ว่า 69 ก็ห้าเทีย
โอ้ 69 ชนกันอยู่ห้าเทีย
99 ชน ออก 99 สี่เทีย 69 ห้าเทีย
69 ห้าครั้ง 99 สี่ครั้ง
98 สองเทีย
98 สองครั้ง
ลักเก่าเอาลักเก่าว่าไงไปอยู่หมู่เก่ามัน
อืม
ออกอยู่หมู่เก่ามันไหมมันบ่เปลี่ยนหลักมันไหม
เพิ่นเบิ่งสถิติพี่น้อง โอ้ มันมาชนกัน
มันออกอยู่หมู่เก่าว่าไงไป
เออ
นี่มันนี่มันเอาที่ไหนมันออกไป นี่ก็ 90 มา 90 นี่ก็ 7 นี่ก็ 79 นี่ก็ 16 นี่ก็ 90 90 นี่ก็นี่มันก็ นี่แหละสี่เทียน
โอ้
ลักเก่าเขาไงไป
เอาแสดงว่างวดมื้อนี้มีตัวเพิ่ม แม่นบ่
เก้าเก้าตัวเดียวนะ
เดี๋ยวไปเอากระดาษมาให้เขียนกระดาษได้มากบ่เนาะพี่น้อง โอ้ มาเพิ่มเติมพี่น้องเนาะ เลขตัวนี้อาจจะมามืดก็ได้ อืม
ก็ลักเก่ามัน ลักเก่า ลักเก่ามัน ลักเก่า เอาลักเก่ามัน
ใช้เบิ่ง มีตัวไหนเพิ่มไหมพี่น้อง
เก้าตัวเดียวนะ เก้าตัวเดียวนะ
เก้า
92 69 นะ แต่ว่าไม่ได้ออก เขาจะบอกเก้าบนเก้าล่าง มันเก้าบนเก้าล่างบ่ฮะ
เก้าบนเก้าล่าง
เขาเก้าบน เก้า หกเก้าบน 98 ล่างเหมือนไหนนะ
ห่วย
ที่เก้าเก้า
เอาฟันให้เอฟซีเพิ่นตัว
อันที่แท้เก้า เอาอย่างเก้าไป เอาเก้าอย่างเอาเลย เก้าเลย เก้าเลย เก้าตัวเดียว
ไม่ใช่เลยบ่
เก้าตัวเดียวเลย เก้าบนล่างเลย แต่ว่าเขาเห็นฟันนกตัวเดียว
ฮะ
ฟันเห็นนกตัวเดียว
ฝันเห็นหกตัวเดียว
สองหกเก้า
โอ้ เอาเพิ่มเติมเข้ามา
269
โอ้
99 อะ เดี๋ยวนี้เลย มันเป่า 99 มันออกแล้วเก้ามันสี่เดียว งวดที่ห้า นี่แหละ ออกแล้วเก้ามันเห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่แหละงวดที่ห้างวดนี้แหละ 99 นี่ ที่ใบหนึ่งวัน 99
ที่ ซื้อไว้เลยติ
วันกับ 69 อย่างละใบ
99 กับ 69
98 ท่านหาอยู่ ท่านเห็นอยู่ 98 บ่มี เลยไปใส่เอา
โอ้ หายากติ
มองบ่เห็นเด้ นี่แหละ
โอ้ บ่มี
นี่เขาเอาบ่ได้
เอาพี่น้อง เลขตัวนี้มามืด เพิ่นเอาไปวิเคราะห์แล้ว เอาไปวิเคราะห์แล้ว
ก็เอาหกก้อน สามตัวก่อน เอาหกก้อน หกก้อน
นี่บ่
มันกลมนะ ไอ้สี่ตัวนี้นะไปก็ได้
นี่บ่
สาม สี่ตัวนี้ พอเท่านั้นล่ะ
ไม่ต้องเยอะแม่นบ่
สี่คู่เนี่ย
เอาตัวขีด
หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย
ขีดถูกให้เพิ่น ตัวไหนที่จะเด่นให้ พี่น้อง โอ้ เอา
ยำเป๋า ยำเป๋าก็โกนะ มันบอกวันที่เทแล้วนะ
ถ้าเบิ้ลถ้าเป่าก็คือ 99
ก็ตัวเดียว
ตัวเดียว ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว รับสลากกินแบ่งไว้แล้วพี่น้อง เอาจับยกขึ้นให้เพิ่นบาดพี่น้อง ปาดโธ่ ขอสามตัวตรงๆ ว่าซั่นพี่น้อง
ต้องหกเก้าแหละ
เอานี่ก็คือยังเน้นย้ำตัวเดิมตัวเก่าพี่น้อง ตั้งแต่ตอนงวดปล่อยออกมาก็ยังคงเดิมเนาะ แต่ว่ามื้อนี้
เพิ่มเก้าเก้า
เพิ่มมากก็คือ 99
มันออกซ้ำที่เที่ยวแล้ว
โอ้
ละเก้า ละเก้านี่ ละเก้านี่
ครับ พี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่มเติมมาก็คือ
99
99
269
ถ้าอยากได้สามตัวก็ 269 กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละพี่น้อง ใครที่ติดตามเซียนขาดปัดครับ เนาะ นี่แหละก็มี 298 296 แล้วก็
69
269 98 69 แล้วก็ 99 ตัวเน้นเนาะ สำหรับ 8180 เป็นเลข
ไม่เบิ่งเอา มาเอา
ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา เป็นเลขเพิ่นนั่งสวดมนต์แล้วก็เห็นเลขลอยมา เพิ่นเลยมาแบ่งปัน แต่ว่าวันนี้เพิ่มเติมก็คือ 99 เนาะ เพิ่มเติมจากสูตรเก่าพี่น้อง แต่ว่าสูตรตอนนี้คือปล่อยมาตั้งแต่ต่องวดเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม นี่ละสาเหตุเอิ้นมาด่วนก็คือตัวนี้ ถ้าออกมาแล้วสิว่าบ่เห็นนะพี่น้องเด้อ เจ้าของเพิ่นก็ไปจับลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะ 99 นี่สำคัญเพิ่นว่า เพราะว่าเก้ามันชนกันหลายงวด สถิติมี 98 99 69 เนาะ
บ่ได้เหมือนหาก่อน 94 มาเฮาออกกัน ออกกัน <coughs> 90 บ่ 92 มันก็ออก 93 กับ 42 นี่ 97 มีเก้าเก้า
เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ 99 ครับผมเนาะ จัดลอตเตอรี่ด่วนแล้ว เอาเลขเป่าเลขเบิ้ลนี่แหละสำคัญพี่น้องเนาะ
ชนกันเด้ เก้าชนเก้าเด้
9 ชน 9 ฝากต้อนเอฟซีครับผม